อ่ะสวัสดีนะครับผม เอ๊ะมันไม่รถลงน้ำป่ะเนี่ยรถวิ่งมันเหรอพี่ โอ้ เพราะว่าปกติทำอะไรที่โคลนนี่มันต้องแดงต้องดำกันบ้างแล้วรถอ่ะ นี่ยังขาวดีอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับมีเครื่องอ่าร้อยยี่นะครับก็คืออ่างร้าวหลอดอาการยอดฮิตเลยนะรุ่นนี้นะครับนี่ นี่ครับ ร้อยปะ กาวนะครับนี่ มันชอบแตกแบบนี้นะครับที่เจอบ่อยนะครับหุ้ยฝานี่ก็แตกมาครึ่งหนึ่ง โอ้ โอ้โหพี่ร้าวถึงบนเลยว่ะ นี่ โอ้ยดูนะครับนี่ ไม่ได้ร้าวธรรมดานะครับนี่ แต่ใช้หน่อยก็คงจะผ่าซิกกันด้วยว่ะ โอ้โหแต่มันดึงจนในฝาที่แตกกันเลยพี่ เนี่ย หูบินมาเลยเนี่ย เนี่ยสองอันเลยเนี่ย นั่นมันแสดงว่าหน้าหน้าหน้าตานั่นแล้วแหละมันดึงจนแบบเอ
พี่ถ่ายมันมาเลย
ฮะ โอ้ โอ้โหแจ๋วเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนอ่างใหม่นะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวจะทำไปร้อยห้าสิบแล้วพี่เนาะแล้วก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม <laughs> อ่ะโอเคพี่พี่อยู่ที่ไหนกันนะพี่ อุทัยโอ้อุทัยลากมันแล้วว่าก็ใช้ในเครื่องเล็กกันเนี่ยร้อยหกสิบไม่ค่อยมีตอนนู้นอ่ะ
ก็มีแค่ที
โอ้แต่ทีร้อยเป็นร้อยแปดอะไรเงี้ยเหรอ
ผมทีละห้าห้า
อ๋อ ได้ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อ เดี๋ยวดูภายในนี่เป็นไงบ้าง <laughs> โอ้ฝาข้างร้าวเลยไม่ธรรมดาด้วย อ่ะโอเคครับผม อ่ะนะครับ ก็ทีแรกว่าจะเอาอ่างใหม่ นั่นเป็นไง ช่างต่องช่างต่อวะผมมีอ่ะ โอ้โหเป็นดูอ่าง อาร์ ที เป็นกูยันมา <laughs> นี่คืองานเข้าเลยต้องหามือสองมานะครับนี่ พอดีเครื่องมันมีอยู่แล้วนะครับก็เลยแกะอ่างให้พี่เขาไปก่อนนะครับเดี๋ยวของตัวเองจะหาที่หลัง ก็อันนี้เป็นอ่างมือสองเนาะตัวนี้เป็นอ่างเจ้าโลกนะครับก็เปอร์เซ็นต์การแตกนี่จะจะน้อยกว่าของ ดี ไอ แน่นอนนะครับ แล้วก็ ปอกลูกแหวน นะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นร้อยยี่ มีแคมนะครับ เดี๋ยวต้องหลบวาล์วด้วยนะครับ ฝาสูบยังดีอยู่อ๋อวาล์วเดิมมั้งเนี่ย วาล์วเดิม อ่าวาล์วยังดีนะครับนี่ไม่จมนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ดูแล้วลูกปืน ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวใช้ของเดิมก็เลยยังแน่นดีอยู่นะครับเอ๊ะไม่รู้นั้นใส่แคมเปลี่ยนลูกปืนไหมป่ะพี่ โอ้ทนเดี๋ยวลูกปืน <laughs> โอ้โหธรรมดาคราวนึงนี่มันต้องมีให้หลวมให้คอนแคนบ้างแหละ ดียังแน่นดีอยู่เลยอะ อ่ะโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวดูแคมหน่อยโอ้ โหนี่พี่ทำไปนานยังไง โอ้แคมไม่สึกเลยเว้ย <laughs> เนี่ยยังดีเฉยอยู่เลยเนี่ยโอ้แน่นอนเนาะ สองสองปีก็ถือว่าโอเคแล้วลูกกระทุ้งไปไหนป่ะ เฮ้ยนี่ของเราลูกกระทุ้งอ่ะ ของเขาอยู่นู่น ประมาณสองปีนะครับเดี๋ยวดูลูกกระทุ้งดิ
มีอยู่เลย
เออแปลกว่ะ
ก็จุดนิด
ทำไมบางคันมันกินประมาณแค่ไม่พอคาวเป็นหลุมท้องกระทะเลยนะบางตัว เออแปลก ตัวนี้มันแทบจะพี่ใช้บ่อยไหมรถอ่ะ เหรอ ประมาณเดือนนี่ใช้ใช้บ่อยไหม หรือทั้งทั้งทั้งเดือนเลย โอ้โห เออ เนี่ยเป็นนิดๆเองอะ เดี๋ยวเอาลูกนั้นใส่ไปครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะพี่ถ้าระดับสองปีนี่โอ้โห แน่นอนนะครับ อ่ะโอเคแต่อ่างเนี่ยไม่แน่นอนเลยอ่าง <laughs> ไหวซะแล้ว ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่เสียง่ายไม่เสียเสียเดียยากอะ เลยของใหญ่เลยรอบเนี้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ ประกอบแล้วนะครับก็อันนี้ ใส่ลูกสูบเรียบร้อย ก็เหลือปิดฝานะแล้วก็ ชุดไล่ข้างของเขามีอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาแป๊บนึงนะครับผม
เอาละครับมาดูตัวยันม่านะครับไอตัวนี้เขามาเปลี่ยนอ่างนะครับ แล้วก็มาทำเป็นอัพเป็นร้อยห้าสิบ แล้วก็ใส่ท่อหนึ่งชุดอ่าช่างดุล
โอเคน้ำมันขึ้นดีนะครับ
วันนี้ครับ ไม่มีเลย เนี่ยมาลองเดินเบา อ่าเงียบดีครับ อ่าถ้าใครสนใจครับทำสเต็ปไหนนะครับ ก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ